กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านและ FC ทุกๆท่านเด้อสบายดีและสวัสดีเมื่อสุขุสุขคนเด้อสบายดี ยินดีต้อนรับซองบ่าวเด่น channel คือเก่าคือเดิม มื้อนี้ก็ บ่ได้ไปไส เพราะว่าน้องดืมบ่สบาย บ่สบายแต่เมื่อวานเป็นไอ เจ็บที่หน้าอกเจ็บแห้ง เจ็บหนักมีแต่นอน ตอนนี้ก็ลุกแต่นอน เลยมาอัดคลิป เมื่อวานก็บ่ได้อัดคลิป <coughs> ว่าบ่สบายแต่มื้อนี้เจ็บหนัก ตอนนี้พี่สาวน้องดืมกับหลานก็อาบน้ำ มีแต่นอน บ่สบาย เมื่อคืนพี่สาวก็นอนบ่หลับ พี่สาวเป็นห่วงน้องดืม <coughs> เพราะว่าน้องดืมเจ็บ <coughs> ยังบ่ทันได้กินข้าว กินแต่น้ำร้อน เมื่อยแฮง เด็กน้อยก็ขึ้นเล่น อยู่เฮือน ผมก็บ่ได้หวี เพราะว่านอนตลอด ตอนเช้าก็พี่สาวนึ่งข้าวนึ่งน้ำ น้องดืมสิปิดประตูเพราะว่ามันแสง โอ้ มื้ออื่นพี่สาวก็สิเมือบ้าน น้องดืมสิอยู่คนเดียว ເປັນໄອ ເຈັບໜ້າເອິກ ຢ່າງກະຮູ້ສຶກວ່າໜາວ ໜາວ ຮ້ອນ ຮ້ອນ ໜາວ. ຕອນນີ້ກໍເວລາ 3 ໂມງ 28 ນາທີ ໃກ້ຊິຄ່ຳ. ບໍ່ຮູ້ຊິເຮັດຂອງກິນອີ່ຫຍັງ ຊິໃຫ້ພີ່ສາວກິນ. ນ້ອງດື່ມບໍ່ສະບາຍ ແຕ່ນ້ອງດື່ມບໍ່ແຊັດບອກໃຫ້ນ້ອງຊາຍ ຢ້ານວ່າຄັນນ້ອງຊາຍຮູ້ ນ້ອງຊາຍຊິເປັນຫ່ວງ ເລີຍບໍ່ບອກ. ເມື່ອຄືນກໍຢູ່ນີ້ຝົນຕົກໜັກ ຕອນເຊົ້າບໍ່ ແຕ່ບັດເວລາ 11 ໂມງຝົນກໍຕົກ ແຕ່ຕອນນີ້ເຊົາແລ້ວ. ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ນ້ອງດື່ມຊິປິດຄລິບ ນ້ອງດື່ມຊິນອນພັກຜ່ອນ. ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນ FC ທຸກໆທ່ານທີ່ຮັກແພງ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງດື່ມໂດຍມາຕະຫຼອດເດີ. ຂອບອົກຂອບໃຈ ຂໍສຸຂະພາບແຂງແຮງ ແຂງແຮງ ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນເດີ ສາທຸ. ຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ ເຈີພີ່ໜ້າ ບາຍບາຍ.